นี่นะคะ นี่จะเป็นรูปปั้นนักฟุตบอล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แม่สมศรีอยู่ที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ข้างหลัง เป็นครั้งแรกที่แม่สมศรีมานะคะเพื่อนๆค่ะ ตามไปดูค่ะ มาอยู่อังกฤษ 14 ปียังไม่เคยมา ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต่ขับรถผ่าน แต่วันนี้จะลองเข้าไปดูค่ะ ไปค่ะ ตามแม่สมศรีไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปดูกันค่ะ นู่นใหญ่มาก stadium ค่ะ stadium อากาศมาแบบมาพร้อมกับอากาศอึมครึมค่ะเพื่อนๆค่ะ มากับสาวน้อย วิ่งไปแล้ว วิ่งนำหน้าแม่ไปก่อน จะพาเพื่อนๆไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูความยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่มากนะคะ สนามเขายิ่งใหญ่มากเนาะแม่สมศรีก็มีแต่ขับรถผ่านนะคะ แต่วันนี้ก็จะลอง เดินเข้าไปดูว่า จะเดินเข้าไปได้เท่าไหร่ถึงไหน ก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนคือทางเข้าทางออก ตรงไหนคือทางเข้าทางออก มาค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยกันค่ะ นี่ นี่เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกันกับแม่สมศรี จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สองฝั่งก็จะมีที่จอดรถให้บริการที่จอดรถก็คือใหญ่มาก สนาม เตะของเขาอลังการมากนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆทัวร์ เอารอบนอกไปก่อนนะคะ เอารอบนอกไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะดูความยิ่งใหญ่อลังการก่อนที่จะเข้าไปเราก็จะเจอ Come on here, come to read this for me. อ่านไม่ออกนะคะ ต้องให้สาวน้อยมาอ่านให้ฟัง What is that say? Sir Sir Tower.
Way.
เอาไหมอ่านออกเสียงดีๆ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เข้ามาอันดับแรกก็จะเห็นชื่อป้ายนี้ แม่สมศรีมาแต่ว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษให้สาวน้อยอ่านให้ฟังนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเห็นตู้คล้ายๆกับ เขาขาย ticket ตรงนี้คล้ายๆกับ เหมือนเขาขายอะไรไม่แน่ใจนะคะ ตู้อะไร เราก็จะมาเจอตู้นี้เราก็ไม่รู้ว่าคือตู้อะไร เพราะว่าเราเพิ่งมาครั้งแรก เราก็จะตื่นเต้นโอ้มีคนมาทุบกระจกด้วยนี่ไง กระจกตรงนี้แตก ตู้อะไรไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะคะ เขาขายตั๋วเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เห็นแต่คนเดิน มาฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำไมเขาเดินเข้าเดินออกกันฝั่งนู้น เราก็ไม่รู้ Come here ซาร่า มากับสาวน้อยเราก็จะมาเจอรูปปั้น รูปปั้นตั้งตระหง่าน สวยงามมากรูปปั้น กล้องอาจจะสั่นนิดนึง ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เอาใจแฟนเพลงแฟนคลับ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่จะเป็นรูปปั้นนักฟุตบอล มองด้วยกันเห็นอีกรูปปั้นหนึ่งตั้งตระหง่าอยู่ไกลๆนู่นนะคะ หลังจากที่เห็น รูปปั้นรูปนี้ เดี๋ยวจะเดินไปอีก ไปดูอีกรูปปั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ มีด้วยกันอยู่ ตอนนี้เห็นอีกแล้ว อีกรูปปั้นหนึ่ง สามรูปปั้น นี่ไง เป็นครั้งแรกที่แม่สมศรีมานะคะ วันนี้เอาใจ แฟนคลับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ สุดยอดมาก ความยิ่งใหญ่อลังการ รอบนอกนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดู เป็นสัญลักษณ์อีก หนึ่งตัว หนึ่งตนที่ทำไว้เหมือนกับกำลังทำท่าเตะฟุตบอล นี่พาเพื่อนไปดู ไม่รู้ว่ามีอยู่กี่รูปปั้นเนาะเพราะว่าแม่สมศรีก็ไม่เคยมานะคะ รูปปั้นนี้แบบ มีเอกลักษณ์มากกำลังเตะฟุตบอลเลยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะคะเราก็เดินไปค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แม่สมศรีมา เหมือนร้านขายของ เหมือนจะเป็นร้านขาย ของที่ระลึกอยู่ฝั่งโน้นนะคะ บอกว่า City Store อยู่ฝั่งโน้นอ๋อโอเค เห็นแล้ว เหมือนร้านขายเสื้อขายของที่ระลึก ของชำร่วยอยู่ฝั่งนู้น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนร้านขายของที่ระลึก gift shop อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ ยังไม่มีโอกาสเดินไปนะคะ เอาให้เพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรอบๆเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้สนามเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ดูความยิ่งใหญ่อลังการว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมความยิ่งใหญ่ความอลังการของตัวอาคารงานสร้างมากเลยของสนามเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีไม่มีได้มีโอกาสพาเพื่อนๆพี่เข้าไปข้างในแต่ว่าพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบนอกก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของตัวอาคาร อยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่สมศรีแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เดินมา ใกล้ชิดขนาดนี้ถึงตัวอาคารบอกเลยว่าบรรยากาศข้างนอกเห็นถึงความยิ่งใหญ่ความอลังการของ สนามเตะนะคะเพื่อนๆค่ะคือแบบยิ่งใหญ่มากนะคะถูกใจ แฟนคลับของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากแต่วันนี้ที่แม่สมศรีมา ไม่มีแมตช์ไม่มีการเตะฟุตบอลไม่มี ไม่ใช่เป็นวันลงแข่งไม่มีนะคะเพื่อนๆค่ะ คนที่มาก็จะเดินอยู่รอบนอกที่แบบเดินดูความยิ่งใหญ่อลังการ ของทีมที่ตัวเองรักตัวเองชอบค่ะแต่แม่สมศรีไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูข้างในเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเราไม่รู้ว่าการที่จะเข้าไปตรงไหนแต่ก็เดินตามที่ ผู้คนเขาเดินไปค่ะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็จะเดินตามที่ผู้คนเดินไปค่ะนี่ให้เพื่อนๆดู คือรูปนี้สุดยอดมากถูกใจรูปนี้มากคือแบบ เป็นท่าที่แบบว่าแข็งแกร่ง ทะมัดทะแมงกำลังเตะฟุตบอล รูปปั้นยิ่งใหญ่อลังการไปต่อค่ะเราเดินไปกันต่อนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ที่พาเพื่อนๆมาชม สนามเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีผู้ปกครองพาเด็กๆเข้ามาดูเข้ามาเดินดู ทีม ที่ทีมรักทีมชอบเนาะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆแม่สมศรีจะให้ดูอะไร ให้เพื่อนๆเห็นว่าอะไรเยอะมาก ก็คือตั้งอยู่ เป็นลานเลยนะคะ ตั้งอยู่ใน ลานจอดรถ เยอะมาก เยอะมาก ไม่รู้กี่ร้อยถัง ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังไม่ใช่อะไรนะคะ ถังเบียร์ค่ะ ถังเบียร์ที่เวลามีแมตช์เวลา ที่เขามีการแข่งขันกัน คนจะมาเยอะมาก และทำให้การขายเครื่องดื่มที่นี่แบบสุดยอดมาก ที่เพื่อนๆเห็นตั้งเป็นร้อยๆถังข้างหลังแม่สมศรีก็จะเป็นเบียร์ค่ะ การขายเบียร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าก็เพิ่งเคยเห็นว่าเขาเอามาตั้งไว้รอบนอกแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นถังเปล่าหรือเปล่าหรือว่าถังที่ยังมี เครื่องดื่มอยู่ภายในเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเห็นเป็นถังแบบนี้ที่นี่เขาก็จะเอาไว้บรรจุเครื่องดื่มเอาไว้ขายเวลามีช่วง เทศกาลแข่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ให้เพื่อนๆดูนี่ก็คือสุดยอดมากข้างหลังแม่สมศรีดูความแข็งแกร่งดูแบบทำท่าแบบกำชับกำยำมากนะคะ เพื่อนๆค่ะก็พอจุใจแล้วนะคะวันนี้สำหรับคนที่ชอบทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้แม่สมศรีก็จะขอจบคลิปนี้สำหรับการที่พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรอบนอกโครงสร้างตัวอาคาร แม่สมศรีเห็นอะไรก็สื่อออกไปอย่างนั้น ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าความรู้ไม่เต็มเม็ดเต็มเหนียวหรือว่าไม่เต็ม100%เพราะว่าแม่สมศรีก็ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่แม่สมศรีได้มาเจอ ได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาใกล้ชิดสนามเตะเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปชมที่ไหนกันต่อติดตามคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ